เจอกันวันอาทิตย์นะครับ ที่ แปด ธันวานะครับ วันนี้นะครับเรามา backtest ตามสัญญากันไว้นะครับว่า indicator ของเรานะครับ <coughs> จะออกสัญญาณไหมนะครับ คือวันนี้เราวิเคราะห์คู่เงินนะครับ ก็คือคู่ เอ็น เจ นะครับ น้องจอยนะ น้องจอยชื่อเล่นนะ ก็คือ NZD JPY นะครับ ในสัญญาณของเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว สาม เส้นหลักๆ ก็คือเส้น สองร้อย เส้น หนึ่งร้อย เส้น ห้าสิบ นะครับ แต่ตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของฟิโบนัชชีซ่อนอยู่นะครับ ในกรอบของราคาแล้วสัญญาณนะครับ จะเป็นจุดเล็กๆ เห็นไหมฮะ จะมีจุดสีน้ำสีเขียว สีแดงพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีรูปดอกทานตะวันนะครับ ที่เป็นจุดข้างล่าง อันนี้คือจุดที่เราเข้าออเดอร์ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นเทรดยาวนะ ถ้าเป็นเทรดสั้นเนี่ย เราหยุดดูแค่จุดตรงนี้นะฮะจะมีสัญญาณเล็กๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ย ถ้ามีจุดแบบนี้นะครับ พยายามที่จะเข้าออเดอร์ ไม่ว่าจะเป็นขา sell หรือขา buy นะครับ แต่ให้เทรดตามเทรนนะครับ อย่าง histogram นะครับ เห็นไหม histogram ขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี ก็ดี ตัว histogram ตัวนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็ตัว เอ ดี เอ็กซ์ ก็ดีนะฮะ เห็นไหมสังเกต ตัวนี้จะ balance กันทั้งหมดเลยนะครับ ปกติผมจะใส่ในเรื่องของเกี่ยวกับข้อมูล แต่วันนี้ผมจะใส่ไม่กี่เส้นนะครับ ให้ท่านเห็น เดี๋ยวเราลองดูว่าสัญญาณเขาจะออกออเดอร์ไหมนะครับ ปกติเขาออกออเดอร์นะนะครับ ปกติเขาจะออกออเดอร์นะครับ ถ้าสัญญาณมานะฮะออกออเดอร์นะครับ รอรอจบนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ผมจะ backtest นะครับ เพื่อว่าเอา indicator แต่ละตัวมาประกอบนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับสัญญาณ อันนี้คือออเดอร์นะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะเนี่ย sell ตัวนี้ sell นะ โดนลากขึ้นไป เขาจะมี ที พี ด้วยนะครับ จะตั้ง ที พี auto เลยนะครับ ตั้ง ที พี แล้วก็ตั้ง stop loss อัตโนมัติเลยนะครับ แต่จะเก็บนะฮะ เก็บไม่ ผมมีความรู้สึกว่าเขาออกออเดอร์ให้เนี่ย เขาจะเก็บ ที พี ไม่เยอะนะฮะ มันขึ้นอยู่ว่าเราตั้งหลังบ้านแบบไหนนะครับ indicator ตัวนี้นะนะครับ เนี่ยออกออเดอร์ buy นะครับ เนี่ยดีดขึ้นไปแล้วนะครับ ออกออเดอร์ buy ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้ buy ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะฮะ แต่โดนลากมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจริงๆมันต้องออกออเดอร์ตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ แต่รายละเอียดนะครับ เรา เราไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อในส่วนของ indicator ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยให้เอา indicator มาประกอบในเรื่องของในระบบการเทรดเราด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวคอยคอยดูในส่วนของเกี่ยวกับตัวรายละเอียดนะ อันนี้ทำให้เห็นนะครับ ไปดูในส่วนของตัวที่เป็นข้อมูลนะฮะ ตัวนี้หมื่นเหรียญเนาะ ดูซิ ก็ถือว่า ถามว่าชนะไหมจริงๆ ถ้าผมรูปการนะฮะ ก็คือยังติดลบ ติดลบอยู่ประมาณสี่สิบนะ ถือว่าไม่ชนะนะครับ ถือว่าไม่ชนะ indicator ตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าเราเทรดเองเนี่ยให้ดูนะครับ ให้ดูในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะ เนี่ยครับ จุดตรงนี้ครับ จุดเข้านะฮะ จุดเข้า อันนี้คือจุดเข้า order sell อันนี้จุดเข้า order buy นะครับ ตรงนี้คือจุดเข้านะฮะ ถ้าเจอสัญญาณแบบนี้เราเข้า order buy ได้เลย แบบนี้นะ order buy order sell เนี่ยฮะ เนี่ยผมจะตีเส้นให้ดูนะครับ เนี่ยคือนี่คือจุดที่เราควรที่จะเข้า จุดนี้นะ ตรงนี้นะครับ ไปดูที่ นี่จุดหนึ่ง จุดนี้นะนี่จุดเข้า ตัวนี้จุดเข้า อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือจุดเข้า นะฮะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จุดเข้าจุดหนึ่ง มีจุด ออเดอร์ที่จะเข้านะครับ ก็คืออีกจุดหนึ่งนะฮะ ถ้าเจอสัญญาณแบบนี้นะ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราเอามา บริหารจัดการหรือนะครับ มา balance กับระบบเทรดเรานะครับ indicator ตัวนี้ผมถือว่า win rate ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้จุดเข้า ถ้าเจอสัญญาณแบบนี้เข้าได้เลยนะครับ เข้าได้เลย แบบนี้ ถ้าเราจะออกนะครับ มาดูตัว histogram ตัวนี้ นะครับ ลงมาปุ๊บ ตรงนี้เราน่าจะออกตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเริ่ม มันเริ่มทะลุในเรื่องของเส้น zero zone นะฮะ เอ่อ zero line โทษทีครับ ตรงนี้จะเป็นเส้น zero line ก็คือตัวอยู่ตรงกลางเนี่ยเขาเรียก zero line ที่มันมองไม่เห็นนะตรงนี้ มันขึ้นอยู่ว่าเราจะตั้งให้เห็นเส้นตรงนี้ไหมแต่ตรงนี้มันจะเป็น zero line คล้ายๆกับ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ จะมี zero line อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยตรงนี้นะนะครับ ควรที่จะเข้า หลายจุดเลยนะครับ เนี่ยหลายจุด อันนี้จุดเข้า นี่จุดเข้า จุดเข้า เนี่ยจุดเข้า เห็นไหมฮะ มันจะมีสัญญาณแบบนี้ คือมันทำให้เราเทรดง่าย อันนี้คือเทรดคู่เงินนะครับ แบบง่ายๆเลย นะครับ คู่เงินผมถือว่าเทรดง่ายมากนะครับ เทรดง่ายมาก ก็โอเคนะครับ ก็ ในส่วนของ indicator ตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าให้ run เองนะครับ ก็ถือว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าถ้าเอามา balance กับระบบเทรด ถือว่า win rate สูงมากนะครับ ถือว่า win rate สูงมาก เราก็เอาไปปรับใช้เขานะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ ก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดแชร์กันเยอะๆครับ ความรู้สาระดีๆ จะได้มีกำลังใจ ให้กันแล้วก็ทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ผ่าน indicator ดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้เห็นข้อมูล เพื่อเราจะได้ทำกำไรนะครับ แล้วก็อยู่ในตลาดนี้แบบมั่นคงนะครับ อยู่แบบระยะยาวครับ ก็คือต้องรักษาทุนให้ได้ ถ้ารักษาทุนไม่ได้นะครับ กำไรไม่ต้องพูดถึงครับ อารมณ์ของเราคือถ้าเราจะมุ่งในเรื่องของกำไรอย่างเดียว มันค่อนข้างที่จะลำบาก แต่เราต้องรักษาทุนให้ใหญ่ เพื่อจะมา ทำกำไรได้ระยะแบบยาวๆ แล้วก็มั่นคงครับ ก็ฝากกดติดตาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ